สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราจะทำการคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณสูตร2ตัวล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะทางเราขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะแนวทางในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2564 นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรชุด2ตัวล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมขอแนะนำสูตรคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ชุดข้างบนนะคะเอาหลักร้อยบน3ครั้งนะคะท่านผู้ชมบวกกับ2คงที่นะคะแล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยนะคะบวกหลักหน่วยบนบวก6บวก1นะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณจับชุด2ตัวล่างของเราในวันนี้จับชุดได้ทั้งหมด6ชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะชุดข้างบนนะคะหลักร้อยบน10หลักร้อยบนนะคะ3ครั้งนะคะ4คูณ3นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก2คงที่นะคะก็ได้4สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนนะคะเลข5 5บวก6 11 11บวก4 15 15บวก4นะคะ19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก6นะคะได้15ได้เลขเด่น5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก46สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข2และเลข4และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข9เลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก46เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก46เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักร้อยบน3ครั้งนะคะ6คูณ38 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก2คงที่นะคะได้10ได้เลข0สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนนะคะเลข9 9บวก2 11 11บวก6 17 17บวก1นะคะ18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก6นะคะได้14ได้เลขเด่น4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก84 สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข8และเลข0และชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลข8เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก84เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก84เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบน3ครั้งนะคะ9คูณ3 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก2คงที่นะคะได้9สำหรับชุดข้างล่างนะคะ หลักแสนเลข1 1บวก9นะคะได้10 10บวก4นะคะ14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก6นะคะได้10ได้เลข0 0บวก1นะคะได้1สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก70สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข7และเลข9และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข4เลข0และเลข1นะคะ ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว70นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก70นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยบน หลักร้อยบน3ครั้งนะคะท่านผู้ชม3คูณ3นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก2นะคะได้11ได้เลขเด่น1สำหรับชุดข้างล่างนะคะหลักแสนเลข2 2บวก1ได้3 3บวก3นะคะได้6 6บวก3นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก6ได้15ได้เลขเด่น5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก19สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข9และเลข1และชุดข้างล่างนะคะท่านผู้ชมคำนวณได้เลข9เลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว19เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก19 19นี้นะคะท่านผู้ชมคืองวดวันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2563ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก19จ้ะแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่17มกราคมพ.ศ. 2564นะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะขอฝากการคำนวณชุด2ตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยบน3ครั้ง6คูณ3นะคะ18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก2คงที่นะคะได้10ได้เลข0สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนเลข8 8บวก3 11 11บวก6 17 17บวก8นะคะ25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก6นะคะได้11ได้เลข1 1บวก1นะคะได้2สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดวันที่ 17 มกราคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะชุดข้างบนนะคะท่านผู้ชมได้เลข8และเลข0และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข5เลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชม ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะจะเรามาจับชุด2ตัวล่างโดยกันนะคะ ได้นะคะ85 81 82 05 01 02จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่ 17 มกราคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้ว ชุดข้างบนนะคะได้เลข8และเลข0และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข5เลข1และเลข2นะคะสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ทั้งหมดได้6ชุดนะคะท่านผู้ชม ได้85 81 82 05 01 02นะคะท่านผู้ชมทั้ง6ชุดนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ